ตัวกี้เองกับเบลล่าเองก็คือไม่เคยมีปัญหากัน
มันไม่มีทางออกอ่ะ
ก็ต้องขอโทษแหละค่ะ
จัดอันดับ5ข่าวร้อนสัปดาห์นี้กับข่าวห้ามพลาดวงการบันเทิงยังมีเรื่องวุ่นและข่าวลือที่ยังคาใจไปเริ่มกันเลยที่อันดับ 5 วงการขาอ่อนมีเรื่องร้อนหลังเพิ่งได้ต้อนรับนางสาวไทยคนที่ 54 ชนนิการสุพิทยาพรนักศึกษาเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมีแผนส่งออกไปประกวด Miss World ตามที่เคยแถลงข่าวแต่ล่าสุดกลับส่อแววชัวร์ซะแล้วเพราะยังไม่มีการ confirm ใดๆโดยปุ้ย TPN ผู้จัดประกวดชี้แจงว่าต้องรอการยืนยันจากทางวชิราวุธและผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss World ในไทยอีกครั้งแถมยังแว่วมาอีกว่ากลางปีนี้จะมีการประกวด Miss Thailand World ซึ่งถ้าหากจัดขึ้นจริงคนที่มงก็จะต้องได้สิทธิ์เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss World 100% อันดับ 4 มวยถูกคู่วงการลูกทุ่งกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งหลังศาลจังหวัดเลยพิพากษาจำคุก 4 ปี 16 เดือนโดยไม่รอลงอาญาในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำจากกรณีครูไพบูลย์แสงเดือนยื่นฟ้องตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 64 ข้อหาหมิ่นประมาทมีการพูดและพาดพิงจนได้รับผลกระทบทางจิตใจครอบครัวจนเกิดกระแสดราม่าพร้อมให้จ่ายค่าเสียหายอีก 1 ล้านบาทแต่งานนี้นายห้างได้ขอยื่นประกันตัวและขอต่อสู้คดีตามกระบวนการต่อไป
ขอบคุณหลายเรื่องที่เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ประจักษ์ชัย ผมเจออย่างมาเยอะ เจออย่างมาเยอะครับ สบายใจได้ครับ ก็ สู้กันไปนะทุกคน
อันดับ 3 ตลกอาวุโสเทพโพงามเครียดจัดเจอมรสุมชีวิตอีกระลอกตอนนี้มีหนี้สินรวมกว่า 2 ล้านบาททั้งติดธนาคารค่าบ้านค่ารถและยังโดนภาษีย้อนหลังอีกซึ่งทางครอบครัวได้เจรจาผ่อนชำระขณะที่ธุรกิจขนมเปี๊ยะก็ไม่ดีเหมือนเก่าหมดทางหาเงินเพราะออกจากวงการไม่มีคนจ้างงานมานานแล้วถึงขั้นประกาศยกวัวควายที่มีกว่า 30 ตัวให้คนใจบุญแบบฟรีๆเพราะแค่ค่ายาที่ต้องจ่ายก็ตกวันละเป็นพันบาทแล้ว
โอ้ มันจนเบื่อละจนไม่อยาก จะคิดอ่ะ คิดปวดหัวมันไม่มีทางออกอ่ะเนี่ยบ้านที่ทางจะโดนยึดนี่นะ <laughs> ก็เหมือนปัญหามันก็ต้องมาซ้ำเติมมันแหละใช่มันไม่รู้จะทำยังไงใครก็จะมาจ้างแหละคนแก่ๆแล้วผมมันหมดยุคแล้วก็นอกจากมันจะไปยังไงก็ค่อยๆว่ากันไปถ้ามันจะยึดมันก็ต้องยึดไปแล้วไม่รู้จะทำไง
อันดับ 2 กับข่าวลือสนั่นตลอดทั้งสัปดาห์ถึงคู่รักนักร้องยุค 90 ซุ่มเซ็นใบหย่าจนคนโยงไปถึงครอบครัวสุด perfect ของเจเจตรินและปิ่นเกตมณีแม้จะยังไม่ได้ออกมายอมรับหรือปฏิเสธแต่เรื่องคาใจแบบนี้นักสืบโซเชียลไม่เคยแผ่วจับตาส่องใน IG ไม่มีรูปคู่กันมาร่วม 2 เดือนและยังลบโพสต์วันครบรอบแต่งงาน 22 ปีที่ลงไว้เมื่อ 27 มกราคมออกไปด้วย แถมยังมีการตั้งข้อสังเกตเมื่อปิ่นตัดสินใจไปสักคำว่า self love ที่แปลว่ารักตัวเอง และชื่อของลูกชายทั้ง 3 คน ตามมาด้วยการโพสต์คำคมแบบจุกๆว่า ถ้าเขารักเราจริงอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจเขาจะไม่ทำ แต่ถ้าเขาทำนั้นเขาแค่รักตัวเอง ขณะที่ฝ่ายชายมีเพียงการโปรโมทเพลงใหม่ของเจ้าขุนลูกชายคนที่ 2 และงานคอนเสิร์ตเท่านั้น ก่อนจะลือกันไปไกลอีกว่า มือที่ 3 ของคู่นี้อาจเป็นสาวเสียรุ่นน้อง หรือไฮโซสาวชื่อดังที่ผ่านการหย่าร้างมาแล้วด้วยซึ่งล่าสุดเจเจตรินยังได้ขอยกเลิกคิวงานมาร่วมแถลงข่าวคอนเสิร์ตครั้งประวัติศาสตร์แกรมมี่ RS ที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 มีนาคมนี้แล้ว ทั้งที่มีรายชื่อนำทีม ยิ่งทำให้ถูกจับตาว่าอาจจะยังไม่พร้อมออกมาตอบคำถามเรื่องนี้ และอันดับหนึ่งกับข่าวดราม่าที่ต่อเนื่องมาหลายสัปดาห์ ล่าสุดถึงคิว2นางเอกม.ม้า มิ้นท์ชาลิดาและมากกี้ราศีได้ออกมาขอโทษปมตั้งวงเมาส์น้อมรับผิดที่คิดน้อยไป และไม่มีเจตนาแฉใครทั้งนั้น ซึ่งมากกี้ยังยืนยันตามเดิม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเบลล่าราณี เราไม่เคยมีปัญหาใดๆกัน สิ่งที่เราแค่ต้องการแชร์ประสบการณ์ของคนตีสองหน้าที่เคยเจอมาเท่านั้น และในคลิปก็ไม่มีคำใบ้ไหนที่จะโยงไปถึงใครได้เลย
ตัวกี้เองกับเบลล่าเองก็คือไม่เคยมีปัญหากันทั้งในอดีตและปัจจุบัน ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบลล่าเลยที่กี้แชร์คือกี้แค่ไม่ได้คิดที่จะแบบมาทำร้ายใครเนาะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาแฉใครด้วย
ก็ต้องขอโทษแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ เราคิดน้อยไป ไม่คิดว่าจะมีการเกี่ยวโยง พาดโยงไปถึงการขุดถึงบุคคลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นความผิดพลาดแล้วก็ความที่คอนเทนต์ที่แบบเราไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างถี่ถ้วนดีพอค่ะ ก็อยากให้จบที่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นบทเรียนให้เราได้ คือเราผิดแล้วอะขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องระมัดระวังหลังจากนี้ค่ะ
โดยล่าสุดเบลล่าราณีที่ตกเป็นเป้าเรื่องนี้ก็ขอออกมาจบทุกอย่าง เปิดใจทุกคนคือเพื่อนร่วมวงการ ไม่ว่าจะดราม่าอะไรก็ไม่สบายใจ และไม่อยากพูดให้กระทบกระเทือนใครอีก ที่ผ่านมามีเพียงมากกี้ที่ไดเรกมาหาและได้บอกไปแล้วว่าไม่เป็นไร เธอเชื่อในหลักโลกธรรม8มีทั้งคนสรรเสริญและนินทา พร้อมยืนยันไม่เคยมีปัญหากับใครทั้งนั้น